สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษได้จัดโครงการคัดเลือกครูผู้เป็นที่รัก ซึ่งครูรัตนนันเขียวจากโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้เป็นที่รัก วันนี้เราจะมาดูภารกิจของครูรัตนาว่าทำไมเขาถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้เป็นที่รักไปกันเลยค่ะ พอคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ครูที่โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้เป็นที่รักคะ
อืม รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดีใจมาก
ค่ะ
ๆ เลยที่รู้ว่าคุณครูของเราคือคุณครูรัตนะเนี่ยได้รับคัดเลือกให้เป็นคุณครูผู้เป็นที่รักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าครูรัตนะเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความอัธยาศัยไมตรีที่ดีมาก ๆ เป็นที่รักทั้งคุณครูบุคลากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็ก ๆ ของเรา
ค่ะแล้วครูเขามีจุดเด่นอะไรที่ทำให้เด็กๆรักครูรักอะคะ
ครับ ด้วยความที่น้องเขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี แล้วก็เขารู้ว่าธรรมชาติของเด็กเนี่ย เด็กที่เนี่ยชอบอะไร พอดีส่วนหนึ่งคือน้องเขาเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของดนตรี
อ๋อค่ะ
กิจกรรมการเข้าจังหวะอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็เขารู้ว่าเด็กเนี่ยชอบเสียงดนตรี น้องเขาก็เลยเอาความชอบของเขาเนี่ยไปเสริมให้กับเด็ก ๆ ให้มีความรู้ แล้วก็กล้าแสดงออกและออกไปแสดงให้กับประชาชนหรือชุมชนเขาได้ได้ ได้รู้ถึงศักยภาพของเด็ก
อืม
ๆ ของพวกเรา
อืมค่ะโอ้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
ครับผม ส่วนหนึ่งก็คือได้รับความร่วมมือจากคุณครูดนตรีท่านอื่นด้วย ด้วย อย่างน้อยถ้ามีวงดนตรีมาเสริมเนี่ยมันน่าจะสมบูรณ์มากขึ้นก็
อืม อ๋อค่ะ
ไปพูดคุยกับคุณครูแล้วเพื่อนครูก็มาช่วยกันทำวงดนตรีของโรงเรียนเราครับ
อ๋อค่ะ กิจวัตรประจำวันของเรานี่ทำอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับกิจวัตรประจำวันของผมนะครับเหมือนครูปกติทั่วไปเลยครับก็คือรับผิดชอบหน้าที่สอนนักเรียนตามตารางสอนของตัวเองนะครับคือผมก็มีหน้าที่เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
โดยโรงเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นฝึกได้แล้วก็เรียนได้ครับผมก็จะอยู่ในระดับของนักเรียนชั้นเรียนได้นะครับก็จะสอนตามตารางเรียนตามปกติทั่วไปครับแล้วก็จะมีช่วงเวลาพักเที่ยงแล้วก็เวลาว่างแล้วก็ในเวลาช่วงเย็นนะครับที่จะรวมกลุ่มนักเรียนที่มีความรักในด้านเรื่องดนตรีนาฏศิลป์นะครับมารวมตัวกันแล้วก็
อืม อ๋อค่ะ อืม
ฝึกซ้อมบทเพลงต่างๆเงี้ยครับผม
ทำยังไงเด็กจะมีสมาธิในการเรียนเขาเรียนเขาเล่นดนตรีได้เหรอคะ
อ่าตอนแรกผมมองว่าไม่ได้นะครับแต่ทีนี้พอมองอีกทีหนึ่งก็คือเด็กกลุ่มเนี้ยเขาจะสนใจในกิจกรรมที่ไม่เป็นวิชาการมากครับจะเป็นพละศึกษาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยจะชอบเป็นพิเศษผมก็เลยเอาจุดที่เขาชอบเนี่ยครับมาพัฒนาต่อ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ แล้วพอเขาเล่นแล้วสมาธิของเขามันมันจะนิ่งหรือว่ามันจะมันจะเป็นยังไงคะ
เอ่อ ช่วยได้เยอะมากเลยครับในสิ่งที่
ค่ะ
ที่เอาเด็กมาฝึกซ้อมเนี่ยหนึ่งคือสมาธิเด็กจะมีมากขึ้นสองฝึกความรับผิดชอบให้กับเด็กครับว่าเด็กจะต้องมีเวลาซ้อมที่ตรงเวลาสมาธิจดจำท่าทางจดจำบทเพลงนะครับก็สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ฝึกทักษะให้เด็กได้ดีมากเลยครับวงลูกทุ่งโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลนะครับก็ตั้งได้มาสามปีแล้วโดยจุดเริ่มต้นคือเด็กนักเรียนเราสามารถร้องเพลงได้สามารถเต้นได้หลังๆมาเด็กนักเรียนเราสามารถเล่นดนตรีได้ครับทีนี้คุณครูเราก็เลยมารวมตัวกันว่าสามอย่างเนี้ยเราควรเอามารวมกันไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้ อ๋อ เหรอคะ
ครับก็เลยมารวมกันว่าเรามาสร้างวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองไปในเรื่องของอนาคตเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่จะทำวงดนตรีให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
แต่เราเราทำกันมาแล้วแล้วก็ได้ผลทางโรงเรียนเราโชคดีที่ทางผู้ใหญ่ในจังหวัดหน่วยงานในจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพิจิตรเนี่ยหลายหน่วยงานที่ขอความอนุเคราะห์จากวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเรานะครับไปแสดงในงานเลี้ยงปีใหม่งานเลี้ยงขอบคุณนะครับหรือจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆตามหน่วยงานในจังหวัดนะครับนอกจากนี้ก็พานักเรียนไปประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครับอย่างครั้งล่าสุดนะครับครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดที่จังหวัดตากนะครับโรงเรียนเราก็ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการเต้นหางเครื่องประกอบเพลง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะครับเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กกลุ่มชั้นประถมศึกษาทั้งหมดเลยครับ
และนี่ก็คือคุณครูรัตนนันเขียว ครูผู้เป็นที่รักของทุกคนในโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ